มาแล้ว
อ้าวเข้าอะไรทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
อ้าว
เออทำไมมึงมาให้นะ
อะไรวะ เข้ามาอะไรเยอะแยะฮะ ไหนๆก็มาแล้ว
อะไร
จะเล่าอะไรฟังหน่อย
เป็นไร
อุ้ย
เป็นไร
ไอหืดไอแหดไอแห้งไอจนลากแดงลากเขียวไอจนเสียบหน้าอกไอจนเป็นลมเป็นโรคไอจนตกกระไดกระดอกกระแดกกระดกกระดนโดไอจนกระเด้งลงไปในกระด้งไอจนลูกกระเดกกระเด็นไปโดนกระดานกระดอไปโดนเด็กกระเด้าแดดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นไอจนเสียวสิ้นดิ้นท้องจิตทกทานทรมานกายวะเฮ้ย
โอ้โห
ตายเลยไหมที่บอกมึงไปเล่นบอลมึงไปเล่นบอลมีใครไปดูมั่งวะ
เออ
มีเยอะใช้ได้เลย
ใครวะ
คุณพ่อคุณแม่นะคุณพี่คุณป้านะคุณน้าคุณอานะอาซิมนะอาซออาเฮียอากูลุงปุ่นลุงแป้นละไปแช่มป้าช้อยหนูนิดหนูหน่อยหนูอิดหนูแอดตะแป้นมือปืนละตะปืนมือมีดอาชิมอาเชิมนะเติมนะสิงลุงกิ่มป้าขันละตะพุ่มยายแพนตะแพนยายพุ่มตะชุ่มยายพวงละพวงยายไหนะชัยยายพรนครยายกำนะจำยายทิ้งไอเด็กเล็กเล็กก็มีไอจุกไอโขนไอโลดไอเปียไอต่ำไอเตี้ยไอแดงไอดำไอเขียวไอขาวมะพร้าวต้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว
แล้วที่ไปมึง
แข่งบอล
ไปแข่งบอลแล้วมึงไปจังหวัดอะไรมานั่งนะ
โอ้โหไปอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่สงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกันตังละประดังเบซามาเลเซีย
แค่นั้นมึงแวะไปกินที่ไหนบ้างวะกินข้าวเห็นมึงบอกอร่อยอร่อยอ่ะ
มึงกินอะไรบ้างวะ
อร่อยทั้งนั้นเลย
เออกินอะไรบ้างวะ
มีทั้งกะเพราแมวดำต้มยำราชนีจูจีหมาในนะปลาไหลคั่วกลิ้งสมองลิงแช่เหล้ากะเพรารองเท้าแตะ
เยอะๆทั้งนั้น
ทั้งนั้น